สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็ มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกตามเคยครับ ผมมาเจอกับต้น นี่ครับ ว่านกลิ้งกลางดง ใบจะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจครับ โคนใบจะเว้า ปลายใบจะแหลม อันนี้ผมงัดหัวขึ้นมาแล้วหัวก็อยู่ใต้ก้อนหิน หัวเขาอยู่ข้างล่างเขา ทอดเครือทอดกระเถาเลื้อยขึ้นมา เนี่ยหัวครับหัวว่านกลิ้งกลางดง อันนี้เป็นหัวที่อยู่ใต้หินหรือว่าใต้ดินครับ ต้นแก่ๆจัดๆเดี๋ยวเขาจะมีหัวอากาศ หัวอากาศก็จะห้อยตองแต่งอยู่ตามเถาครับ เวลาแก่จัดๆก็จะร่วงหล่นลงมา กลิ้งอยู่กลางดงก็เลยเรียกกันว่ากลิ้งกลางดง เขาก็ยังมีชื่ออื่นๆอีกครับ บางคนเรียกว่านพระฉิม ตาเฒ่าหนังยาบ ก็มีสรรพคุณเด่นไปในทางด้านคงกระพันชาตรีครับ เป็นเรื่องเล่านะครับจะว่าเป็นตำนานก็ได้ คือเขาจะเอาว่านเนี่ยครับไปหั่น ตากแดดให้แห้ง เวลาจะใช้ก็เอามาเคี้ยวกิน เพราะว่า หนังจะเหนียวได้ชั่วเบาหนึ่ง หมายถึงว่าถ้าเราไปปัสสาวะออกก็จะหมดฤทธิ์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่ากันมานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ บางคนที่เขาเคยกินแล้วเขาบอกว่าถ้ากินสดๆนะมันจะแสบร้อนปาก จึงต้องตากให้แห้งก่อน สมัยก่อนก็จะเป็นพวกนักเลงชนไก่นักมวย นักเลงนักดาบอะไรเนี่ยครับเขาจะชอบ ใช้ว่านประเภทนี้ครับ ว่านกลิ้งกลางดงตาเฒ่าหนังหยาบหรือว่าว่านพระฉิม ส่วนที่มาของชื่ออีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็ มีชายคนหนึ่งครับ เขาไป เจอหัวครับเจอหัวอากาศนะครับที่ ห้อยต่องแต่งอยู่ตามเถาครับเขาก็เก็บมาเคี้ยวกินสดๆเลย พอเคี้ยวกินแล้วก็เมา เมาก็เลยนอนกลิ้งอยู่ที่กลางดงครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อกลิ้งกลางดงอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเป็นเพียงเรื่องเล่ากันมาครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าต้นไม้ป่าพืชพันธุ์ไม้ป่า ได้ดูได้ชม เอามาแบ่งปันกันครับ ว่านกลิ้งกลางดงว่านพระฉิมว่านตาเฒ่าหนังหยาบ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ